ใครในที่นี้คิดว่าเงินทองกว่าจะหามาได้แต่ละบาทมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน กว่าจะตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อที่จะไปทำงานไปประกอบอาชีพแล้วก็ได้รับเงินมา แต่เชื่อไหมคะว่าต่อให้คุณคิดว่ากว่าจะได้เงินมายากเย็นแค่ไหน แต่ก็ยังมีบางคนค่ะที่ยังมีนิสัยที่เป็นคนบ่อนทำลายเงิน คือรู้ว่าตัวเองหาเงินมายาก แต่แทนที่จะสร้างนิสัยที่จะทำให้ตัวเองมีเงินงอกเงย หรือเก็บรักษาเงินนั้นเอาไว้ให้ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเองเป็นอย่างมาก แต่ปรากฏว่าเขากลับมีนิสัยบางอย่างที่ทำให้เงินนั้นไม่ได้อยู่กับเขานาน และนี่แหละค่ะ เนื่องจากว่าชีวิตคนเราอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางคนนะคะ อาจจะเคยเป็นคนจนแต่ว่าก็สามารถพลิกตัวเองกลับมาเป็นคนรวยได้ ในขณะที่บางคนอาจจะเป็นคนรวย แต่ก็ไม่แน่นะคะ ถ้ามีนิสัยที่บ่อนทำลายเงิน โอกาสที่จะกลับไปเป็นคนจน ก็ย่อมเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เราอาจจะใช้เวลาในช่วงนี้ปรับหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้ลดหรือว่าเลิกหรือว่าหยุดนิสัยทำลายเงินไปเลย ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วมีอะไรบ้างเรามาดูกันเถอะค่ะ ข้อที่หนึ่ง คนที่ปัจจุบันนี้ตัดสินใจเร็วเกินไป คำว่าตัดสินใจเร็วเกินไปในในยุคปัจจุบันเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าเราจะเลื่อนฟีดไปตรงไหนนะคะ มันก็จะมีสินค้ามีอะไรต่างๆมายั่วยวนให้เราพร้อมที่จะจ่ายเงินแล้วก็โอนเงินไปได้ตลอดเวลา ในเรื่องนี้แหละค่ะ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนี่แหละ ถ้าเรายังไม่หยุดนิสัยนี้ เพื่อที่จะหยุดคิดหรือพิจารณาลงสักหน่อย อาจจะทำให้เราชินกับการเป็นคนที่อยู่กับความเร็ว พอรู้ว่าเจอสิ่งนี้ เจอของชิ้นนี้ที่อยากได้ เจอสิ่งที่ตามหาหรือคำว่าของมันต้องมี ก็พร้อมที่จะใช้จ่ายเงินกดโอนอยู่ตลอดเวลา ถ้าแบบนี้นะคะ โอกาสที่เราจะมีนิสัยบ่อนทำลายเงินนี่ข้อนี้เป็นข้อแรกเลยค่ะ เพราะส่วนมากบางคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้พกเงินสดแล้วด้วยซ้ำ แต่ว่าเงินอยู่ในแอปพลิเคชัน มันพร้อมที่จะล่องลอยออกไปจาก ยอดเงินในบัญชีของเราได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องหยุดเป็นคนใจเร็ว ค่อยๆคิดว่าของสิ่งนี้มันจำเป็นต้องมีไหม มันจำเป็นต้องใช้ไหม หรือมันเป็นเพียงแค่ของบางอย่างที่เอาหน่าเพื่อนฉันมี ฉันก็ต้องมี เพราะฉะนั้นลองคิดพิจารณาดูดีๆนะคะ ส่วนข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะไหนใครเป็นแบบนี้บ้าง ประมาณว่าเป็นสายปาร์ตี้ ไม่แปลกนะคะที่ทุกคนบนโลกใบนี้จะต้องมีเพื่อน จะต้องมีสังคม เพราะคงไม่มีใครที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยที่ไม่มีสังคมหรอกค่ะ แต่เราก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจ เพราะบางคนบางสังคมที่เราอ่ะจะออกไปพบ มันอาจจะเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ แต่ถ้าเราไปพบไปเจอกันบ่อยเกินไป โดยเฉพาะสังคมที่มีการปาร์ตี้ มีเครื่องดื่ม มีอะไรที่แบบกินเลี้ยงสังสรรค์ แล้วก็จะต้องยาวจากที่คิดว่าจะไปแค่หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม อาจจะยาวไปถึงสองทุ่ม สามทุ่ม ห้าทุ่ม หรือไปต่อกันที่สถานบันเทิงต่างๆ ทำให้เงินในกระเป๋าแทนที่จะหมดไปแค่ค่าที่จะไปกินข้าวมื้อเย็น แต่กลับเลยเถิดไปเป็นค่าเครื่องดื่ม ค่าสนุกสนานสังสรรค์ นานๆทีไม่เป็นไรนะคะ อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนปลายเดือน หรือนัดเจอกันสักครั้งหรือสองครั้งต่อหนึ่งเดือน นั่นไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่ามันบ่อยๆเข้าเป็นประจำประจำเข้า หรือบางคนที่เข้าสังคมทุกวันเนี่ย ก็ต้องลองมาพิจารณาตัวเองว่าถ้าหยุดนิสัยนี้ได้ เราอาจจะมีสถานภาพหรือสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น หรือมีเงินเก็บเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ บางคนรักการเสี่ยงโชค แน่นอนค่ะ เรื่องของโชคดีก็เป็นสิ่งที่ใครต่อใครอยากจะได้รับกันทั้งนั้น แต่เสี่ยงโชคที่ครูเก๋กำลังพูดถึง ไม่ได้หมายความว่าโชคดีแบบที่เราจะได้รับโอกาส ในเรื่องของการทำงาน โอกาสที่เราจะได้เจออาชีพใหม่ๆ โอกาสที่เราจะได้มีเงินทองเพิ่มมากขึ้นในด้านของความรู้ความสามารถของเรา แต่เสี่ยงโชคในที่นี้หมายถึงในเรื่องของการพนันในเรื่องของการซื้อหวย ในเรื่องของการหวังรวยหรือว่าหวังที่จะเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาแค่เสี่ยงโชคแบบสนุกสนุก อ่า ก็คงจะไม่เป็นไร แต่บางคนก็จะตั้งเป้าหมายอยู่กับเรื่องนี้ และคุณลองจดดูก็ได้นะคะว่าในแต่ละเดือนน่ะ คุณหมดไปกับการเสี่ยงโชคมากหรือน้อยแค่ไหน ทุกวันนี้เรื่องของเสี่ยงโชคมันตอบโจทย์เรามากง่ายยิ่ง มันตอบโจทย์เราได้ง่ายยิ่งขึ้น คุณจะสามารถหาซื้อทางออนไลน์ หรือแม้แต่ลอตเตอรี่ หรือแม้แต่หวย มันมีทุกแบบทุกอัน บางทีมันไม่ได้ออกเป็นงวดเป็นเดือน หรือว่าเป็นสองครั้งต่อเดือนแล้วนะคะ บางอันมัน มันสามารถที่จะเสี่ยงโชคได้แทบจะทุกสัปดาห์ หรือแทบจะทุกวันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนิสัยนี้คุณต้องหยุดแล้วก็ยับยั้งชั่งใจด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ให้คุณเป็นคนตัดสินใจในการที่จะเลือกซื้ออะไรสักอย่างเนี่ย ให้คุณนึกถึงความจำเป็น หรือว่าความคุ้มค่า ถ้าเกิดว่าเราอะตัดสินใจแต่ละครั้งโดยที่ไม่นึกถึงความคุ้มค่าก่อนที่จะจ่ายออกไป เราอาจจะได้ของสิ่งนั้นมาในราคาแพง โดยที่มันไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่ายแต่ว่าถ้าสิ่งนั้นมันเป็นความคุ้มค่า มันอาจจะจ่ายราคาแพงกว่า แต่ปรากฏว่าของชิ้นนั้นมันใช้ได้นานกว่า มันมีคุณภาพมากกว่า นั่นแปลว่าถ้าหารจำนวนวันหรือจำนวนความคุ้มค่าออกไป มันอาจจะเหมือนกับว่าเราจ่ายไปมากกว่า แต่ปรากฏว่าของใช้ได้นานกว่า ก็คือคุ้มค่ามากกว่า คือประหยัดกว่านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะคะของบางอย่างที่เราเลือกอ่ะ แน่นอนว่าหลายคนก็ต้องอยากจะได้ของที่ดีที่สุดคุ้มค่ากับเงินที่เราตัดสินใจออกไป แต่ว่าการเลือกก็ต้องให้ดูรูปแบบของการใช้ชีวิตของตัวเองด้วย ความคุ้มค่าในที่นี้หมายถึงว่าเราต้องพิจารณาตัวเองตัวเองด้วยนะคะว่าการที่เราใช้ของชิ้นนั้นอ่ะมันเหมาะสมกับชีวิตในประจำวันของเราหรือเปล่าค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า การที่คุณมีนิสัยที่แบบว่ารักมากเกินไป อ่า เป็นยังไงนะคะ การที่เรารักใครสักคนเราย่อมที่อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา โดยบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดว่าสิ่งนั้นมันหายากหาง่ายแค่ไหน แต่ว่าเราอยากจะให้เขามีความสุขในมุมมองของเรา เราก็จะสรรหาของสิ่งนั้นมาให้เขา จนกระทั่งว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาเกิดความเคยชิน เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาต้องรอคอยอะไร เพราะว่าไม่ว่าเขาจะเอ่ยอะไร เราก็จะสรรหาสิ่งนั้นมาให้ได้อย่างโดยง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังเป็นสายเปย์อยู่แบบนี้ ไม่ยอมที่จะมีนิสัยยับยั้งชั่งใจ รักมากเกินไป เปย์มากเกินไป จ่ายมากเกินไป ซึ่งเป็นการแสดงออกในทางที่ดีค่ะด้านความรัก แต่เราสามารถแสดงออกได้ด้วยพฤติกรรมอื่นๆ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อของเพื่อมาเปย์อย่างเดียว ครูเก๋ลองยกตัวอย่าง สมมติว่าเรามีแฟน อาจจะเป็นวันเกิดของแฟน แล้วอยากจะเซอร์ไพรส์เขา อาจจะไปซื้อลูกโป่งมา ซื้อดอกไม้มา ซื้อของประดับอะไรเต็มห้อง เพื่อที่จะให้เขาเปิดประตูเข้ามา เปิดไฟเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วของเหล่านั้นพอเกิดว่าผ่านวันเกิดไปก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร แล้วก็อาจจะต้องทิ้งไปในที่สุด ไม่ได้ห้ามนะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินทองมากพอที่คุณอยากเซอร์ไพรส์คนที่คุณรักแบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เป็นการความคิดสร้างสรรค์แล้วอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าประทับใจในตัวคุณ แต่ว่าถ้ามันบ่อยๆ มันทุกเทศกาล มันทุกครั้ง มันทุกวันสำคัญ คุณก็ลดละลงบ้างก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อาจจะทำให้คุณ เอ่อ ให้เขาอะรักคุณที่ความเป็นตัวคุณที่การดูแลเอาใจใส่จากคุณ แบบนั้นจะดีกว่าที่เขามารักคุณ เพราะว่าคุณเซอร์ไพรส์ทุกเทศกาล คุณมีเรื่องให้เขาประหลาดใจอยู่ตลอด หรือว่าคุณใช้เงินเปย์เขาจนมากเกินไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณหยุดนิสัยเหล่านี้ได้ อาจจะไม่ใช่ทุกข้อ อาจจะเป็นบางข้อ คุณลองเลือกที่มันเหมาะสมกับตัวคุณเอง ก็อาจจะทำให้คุณเป็นคนที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ มีเงินเก็บมากขึ้น สามารถที่จะใช้เงินในการพัฒนาคุณค่าชีวิต หรือว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้ทุกๆวันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารสมองการพัฒนาตนเอง ถ้าใครที่กดติดตามครูเก๋แล้วครูเก๋ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ สวัสดีค่ะ